หนึ่ง สอง สาม
นี่จ้ะพี่น้อง
ยังน่ะ
เห็ด เห็ด นี่แม่ อันนี้มันเน่า เอามาเป็นเชื้อค่ะ โอ้ย เสียดายเด้อ อุ้ย
ดอกมันสั้นเว้ย
ขาบ่ยาวบ่
ยาวไข่
เอิ้นอยู่ คันมันหลาย
สิเป็นไรก็สิแบ่งให้อยู่ดอก คันเราบ่ทันมา
กินบ่หมดดอก
กินบ่หมดดอก มันหลาย
ป่าน่ะ พุ่นน่ะ
ใช่ละ ไปทางไหนล่ะปลา ปลานี่ไปทางไหน พุ่น ไปทางพุ่น มันสิล่ามไปทางไหน
พากันขนเห็ด เอ้ย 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 พากันค้นเห็ดนะคะ
โอ้ สุดดอก ผู้ ผู้ ลงไปผู้
จะแม่นดอกไง โอ้ย นั่นพี่น้อง